ครับอยู่กับเอ็ม ส.เจริญการช่างครับวันนี้เรามาจัดส่งนะครับลูกค้าท่านที่2แล้วนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านทุ่มนะครับตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นการจัดส่งคาดติดโรตารี่รถไถตัวนี้รถไถคุณพ่อนะครับนี่เป็นรุ่นนี้ครับนี่ ก็ใครที่ใช้โรตารี่นะครับรถไถรุ่นนี้ก็สามารถสั่งผลิตได้นะครับ MU 5702นะครับก็ตัวนี้ ตัวโรตารี่เนี่ยมันจะมีอยู่2รุ่นนะครับ ก็ถ้าเป็นรุ่นย่อยอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น 220H นะครับตัวนี้ก็โรตารี่ของคุณพ่อนะครับตามที่สอบถามก็คุณพ่อแจ้งรหัสโรตารี่ไปตรงเลยนะครับนี่ การติดตั้งจะได้ง่ายครับมาถึงเราแค่ขันน็อต4ตัว ติดตั้งได้เลยนะครับรหัสโรตารี่ดูตรงไหนครับนี่ดูตรงนี้ครับนี่ RX 220G นะครับ 220G 220G กับ 20220GA เนี่ยเขาจะมีน็อตยึดแขนกลางเนี่ยครับฝั่งนี้2ตัว แล้วก็ฝั่งซ้ายอีก2ตัวเห็นไหมครับเนี่ย2ตัว ตัวนี้รหัส 220G กับ 220GA ในส่วนอีกตัวหนึ่ง 220H นะครับก็สามารถติดกับรถรุ่นนี้ได้เหมือนกันนะครับแต่ตัวแขนกลางตัวนี้จะมีน็อตอยู่รูเดียวนะครับแล้วก็ไอตัวเพจขายึดของเราเนี่ย จะสร้างไม่เหมือนกับตัวนี้นะครับก็ข้อแตกต่างเนี่ยก็จะมี รูน็อตนะครับ1แล้วก็ความยาวของเพจตัวนี้ไม่เท่ากันเพื่อที่เราจะไปวางลงบริเวณแขนกลางแล้วก็ใส่น็อตยึดแบบนี้นะครับสำหรับตัวนี้ก็ อุปกรณ์ตรงรุ่นติดตั้งได้เลยนะครับเวลาติดตั้งยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับ การติดตั้งนะครับ ฝั่งซ้ายจะมีรูน็อต2ตัวนะครับน็อตแขนกลางตัวนี้ครับนี่ ไล่ลงมาเลยครับนี่ จะเห็นน็อต2ตัวตัวนี้ถอดน็อตตัวนี้ออกเป็นน็อตเดิมนะครับซ้ายขวา2ฝั่ง จากนั้นนะครับเราก็เอาเพจตัวนี้นะครับที่เราให้ไปกับตัวคาดนะครับขึ้นไปวางสวมลงด้านนอกนะครับนี่สวมลงด้านนอกแบบนี้ นะครับสวมลงด้านนอกแบบนี้ รูน็อตจะตรงกันเลยจากนั้นก็ใส่รูน็อตรูเดิมแล้วก็เปลี่ยนน็อตใหม่ นะครับที่เราแถมไปให้นะครับขันน็อตล็อกฝั่งละ2ตัวนะครับพอขันน็อตล็อกเพจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เอาตัวคาดนะครับที่มีรูอยู่ฝั่งละ2รูนะครับซ้ายขวา ขึ้นมาวางแล้วก็ร้อยน็อตขึ้นมาจากนั้นก็ขันขาคาดเข้ากับตัวเพจแค่นั้นครับจบเลยนะครับติดตั้งเหมือนกันหมดนะครับแตกต่างกันแค่น็อตแขนกลางถ้าเป็นรุ่นเล็กก็จะเป็นน็อตฝั่งละตัว L50 L40 L36 ขอเพียงแจ้งรหัสโรตารี่ฝั่งนี้ครับนี่ ให้ตรงรุ่นเพื่อที่เราจะสร้างขายึดตรงนี้มาเพื่อที่จะติดตั้งได้ง่ายๆนะครับสำหรับตัวนี้ก็ ความยาวนะครับอยู่ที่2เมตร20เป็นตัวแรกนะครับเป็นตัวแรกของบ้านทุ่มนะครับคุณพ่อบอกนะครับก็นี่ครับ ตัวนี้สเปคนะครับความยาวอยู่2เมตร20นะครับแล้วก็ฝั่งปีก นี่ปีกตัวนี้เป็นแถมนะครับโปรโมชั่นแถมฟรีให้กับคุณพ่อ2ฝั่งเลยฝั่งละ30เซน มันจะโผล่ออกจากโรตารี่เห็นไหมครับนี่ เราทำมาให้มันพอดีกับตัวกล่องโซ่เลยเพื่อที่ลูกค้าเข้าข้างคันนาจะได้ไม่เบียดนะครับไม่เบียดตัวคาด นะครับตัวนี้ก็ไม่จำเป็นเลยว่าเราต้องวนซ้ายวนขวาหรือปรับโรตารี่เอียงซ้ายเอียงขวานะครับปรับตรงเลยนะครับเพราะว่าเรามีปีกเนี่ยแถมไปให้ปีกก็สามารถปรับได้3 step ครับ ตัวปีกนะครับก็ดึง pin ออกนะครับนี่ pin สลักล็อกตัวนี้แล้วก็ดึงออกปุ๊บจากนั้นก็กางตัวนี้ขึ้นครับมันจะโผล่ออกจากฝั่งโรตารี่เนี่ย มาฝั่งนี้ฝั่งละ30เซน2ฝั่งมันจะกว้างขึ้นเก็บรอยต่อได้สวยขึ้นตัวนี้นะครับติดเพื่ออะไรนะครับเพราะว่าเวลาปั่นนะครับหว่านข้าวนะครับดินมันจะฟูนะครับ ความชื้นในดินมันน้อยครับตัวนี้เอาตัวนี้ไปกดดินให้แน่นเพิ่มความชื้นในดินเม็ดข้าวจะงอกดีอัตราการงอกสูงกว่าปั่นที่เราปั่นปกตินะครับแน่นอนนะครับ ถามว่าถ้าเราปั่นปกติได้ไหมก็ได้ครับแต่ว่าอัตราการงอกของข้าวมันน้อยครับ มันน้อยแล้วก็ทนแล้งได้น้อยนะครับตัวนี้ทนแล้งได้เยอะเพราะว่าดินมันแน่นครับแล้วก็เวลาข้าวที่ตั้งท้องสูงๆนะครับอัตราการที่ข้าวมันจะล้มมันจะอะไรก็น้อยกว่านะครับน้อยกว่าที่เราปั่นปกติครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับตัวนี้ก็มีทั้งติดผานแล้วก็ติดโรตารี่นะครับก็โรงงานอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ผลิตได้ทุกรุ่นนะครับส่งสินค้าเก็บปลายทาง ได้ทุกพื้นที่นะครับตัวนี้ก็ ลูกค้าอยู่ไม่ไกลจากผมเท่าไหร่ผมก็มาส่งให้ได้นะครับช่วงที่งานไม่เร่งนะครับถ้าช่วงที่งานเร่งๆเนี่ยผมไม่สามารถไปส่งได้จริงๆนะครับอย่างภาคเหนือเงี้ยผมก็ส่งไปส่งขนส่งไปได้นะครับแต่ว่าผมไปส่งเองไม่ได้แต่การติดตั้งลูกค้าก็เข้ามาดูในช่องผมได้เลยนะครับว่าการติดตั้งเนี่ยเราก็แค่ขันน็อตเนี่ยฝั่งเนี่ย นะครับง่ายๆนะครับไม่ได้ยากนะครับสำหรับตัวติดโรตารี่ติดผานก็ง่ายๆนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยครับก็สำหรับ ตัวโรตารี่นะครับตัวปีกนะครับก็ยังมีแถมให้ตอนนี้ก็ยังแถมให้อยู่นะครับเพราะว่าต้นทุนเนี่ย สองฝั่งเนี่ยต้นทุนก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับจากที่ผมไปส่งลูกค้าอยู่ศรีสะเกษ13 ตัวเนี่ยผมก็แถมให้ทั้งหมดนะครับใครที่สั่งซื้อเข้ามาช่วงนี้ก็ได้ของแถมทั้งหมดนะครับนี่ครับฝากเอาไว้ด้วยครับนี่เอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับโทรมาสอบถามได้ครับ 0887478136 หรือจะ add ไลน์ด้านบนนะครับสติ๊กเกอร์ด้านบนจดเบอร์โทรด้านบนได้เลยนะครับฝากเอาไว้ด้วยครับขอบคุณครับ